ก็ยังอยู่ที่ริมทะเล นั่งคิดถึงอดีตที่ผ่านมาอะไรหลายๆอย่าง พอมาอยู่ในสถานที่อย่างนี้ทำให้เราคิดถึงอดีตคิดถึงอะไรหลายอย่างมันโล่ง พอมันโล่งปั๊บเนี่ยคิดอะไรออกเพลิดเพลิน เพลิดเพลินดีเล่าถึงอดีตที่ผ่านมาว่า ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับการดำเนินชีวิตของคนเนี่ยมันยากขึ้น มันยากขึ้นถ้าเรา มาคิดดูให้ดี อาจจะไม่ทุกอาชีพแต่ว่าโดยส่วนใหญ่คนมันยากจนยังลำบากเมืองไทย คนที่ร่ำรวยก็มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่เขาอยู่ได้ เขาคงไม่ลำบากแต่คนลำบากหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเรา อย่างอีกหลายๆคนที่เจอมาแล้วก็มานั่งคิดว่ามันยาก สิ่งที่แก้ได้นั่นคือเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา เริ่มต้นที่ตัวเรานั่นแหละเป็นเรื่องสำคัญ จะไปหวังพึ่งคนนั้นคนนี้มากมายมันหวังกันยาก ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป มันเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่เรื่องราวของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็เริ่มเปลี่ยนไป การคบคนมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็มีความจริงใจกันพึ่งพาอาศัยกันได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยมันหายาก หายากจริงๆมีแต่สวมหน้ากากเข้าหากัน มีการโกหกตอแหลใส่กัน มีการเอารัดเอาเปรียบกัน เพื่อนฝูงให้จริงใจเหมือนเมื่อก่อนมันยาก ถ้าเอาได้เอาไว้ก่อน หลอกได้หลอกไว้ก่อนโกหกได้โกหกกันไว้ก่อนเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด อันนี้ผมเจอมาเยอะนะเจอจนว่า ก็ปลงคิดว่าไม่ไม่อยากคิดอะไร เราก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วปกตินะแต่ว่าเรามานั่งสังเกตดูว่าเราเป็นคนจริงเป็นคนจริงใจจริงจังกับเพื่อนฝูง ก็เฉยๆนะก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย สิ่งไหนไม่ไม่ดีคนไหนไม่ดีก็เดินออกมา จะไปโต้แย้งมากก็ไม่มีปัญหามันก็มีปัญหาแล้ว พอทีนี้วงการพี่น้องก็หลายคนหลายครอบครัวที่เจอนะที่เคยเจอ พี่น้องท้องเดียวกันก็ยังต้องมาคุยกันไม่รู้เรื่อง นะคุยกันไม่รู้เรื่องมีการ โกหกตอแหลไม่จริงใจต่อกันเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวอยากได้อะไรพวกนี้มันก็มีขึ้นมา ตัวแปรมันก็คือต้องการความอยู่รอดทั้งหมดแหละ ทีนี้หันไปถึงเรื่องราวของคนอยู่ด้วยกันผัวเมียกันเนี่ยในบางครั้งก็ พอลำบากเนี่ยก็ไม่ไม่เล่นด้วยนะลำบากก็ไม่สู้ด้วย ก็ต้องถอยห่างออกไปหาเรื่องแยกออกไป หาผัวหาเมียใหม่กันไปตามเรื่องตามราว มันกลายเป็นปัญหาของสังคม ปัญหาของลูก เด็กที่เกิดมา ทีนี้พูดถึงเรื่องสังคมก็อีกเรื่องหนึ่งมันเยอะภาษีสังคมเขาเรียกว่า ปัจจุบันเนี่ยภาษีสังคมมันเยอะ ผมเองเจอจนว่าไม่รู้จะวางตัวอย่างไรเหมือนกัน งานเป็นงานตาย งานสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ส่วนใหญ่มันก็ต้องใช้เงินในการที่จะเดินตรงนี้นะ ก็พยายามที่จะสกรีนเอาที่มันจำเป็นจริงๆว่า งานไหนควรไปไม่ควรไป พอล้อหมุนปั๊บเนี่ยเราต้องมีค่าใช้จ่ายแต่มิตรภาพกับบางคนเราก็ต้องมีเอาไว้ มิตรภาพกับบางคนก็ต้องมีเอาไว้นั่นคือคือเรื่องราวของสังคมเราเป็นคนของสังคมเขาบอกว่าเราเป็นคนของสังคม เพราะสังคมจำเราว่า จำภาพลักษณ์เราว่าเราเป็นคนของสังคมเป็นผู้ให้ ก็ก็นั่นคือหลักความเป็นจริง แต่เวลาไม่มีก็ไม่รู้ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้เหมือนกันก็ให้ข้อคิด ให้ประสบการณ์ที่เราเจอมาในชีวิต ให้ข้อคิด ใครฟังได้ก็ เอาไปปฏิบัติ ถ้าบอกว่าไร้สาระก็ไม่เป็นไร นะครับชีวิตมันเยอะปัจจุบันมันยุ่งยากมากมาย อย่างคนหลายคนพูดว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็น่าจะมีอะไรดีขึ้นแต่ผมมีความเชื่อมั่นว่าอย่าไปหวัง คุณเชื่อผมเมืองไทยมันก็อยู่อย่างนี้แหละอย่าไปหวังเด็ดขาดสำหรับคนชั้นล่างอย่างพวกเรา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อเมื่อมันจะเปลี่ยนแปลงจะมีผลดีกับ คนอีกกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่คนทั่วไปคือทำมาหากิน เลี้ยงชีพดูแลคนรอบข้าง ดูแลครอบครัว ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่าไปหวังว่ารัฐบาลก็จะช่วย มันยากนะ ผมก็มองไม่เห็นภาพเลยว่าจะช่วยตรงไหนช่วยแบบไหนให้มาเงินมาอ้าว เอาคุณต้องไปจ่ายอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่ เงินหมื่นครึ่งหมื่นกับเศรษฐกิจอย่างนี้หรือว่าเงินพันอะไรที่ทำกันมาอยู่ มันเป็นการสร้างนิสัยที่ไม่ดีมันมันไม่ใช่สิ่งสำคัญคือเราต้องทำ ย้อนไปถึงบรรพบุรุษเราว่าเขาอยู่กันอย่างไรเราต้องย้อนกลับไปตรงนั้นแล้วล่ะสังคม ที่เขาว่าเศรษฐกิจพอเพียงอย่างพ่อหลวงได้พูดเอาไว้ ได้ให้โอวาทเอาไว้ นะครับนั่นคือสัจธรรมที่แท้จริงเลยล่ะ ต้องพอเพียงแล้วล่ะเพราะเราต้องมารบกับสิ่งแวดล้อมอากาศร้อนภาวะโลกร้อนบ้าง มารบกับปัญหาในครอบครัว กับเศรษฐกิจ เราจะอยู่อย่างไรปัญหาหนี้สินนั้นเยอะเลยปัจจุบัน ฉะนั้น ก่อนที่จะเป็นหนี้เป็นสินต้องวิเคราะห์ดูให้ดีว่าเราจะเป็นหนี้มาเพื่ออะไร นี่คือสำคัญการหนี้สินของปัจจุบันนี้เยอะทุกครอบครัว หลายครอบครัวที่เจอมา มันทำให้เกิดความเครียดความกดดัน ช่วยกันวิเคราะห์หน่อย